ตัวสูงดุดันเป็นอีกหนึ่งคันที่อยากจะมาแนะนำและรีวิวให้ดูในคลิปนี้ MITSUBISHI TRITON Double Cab 2.4 Plus Ultra ปี 2023 ครับ มาดูในส่วนของกระจังหน้ากันก่อน ดีไซน์มาได้สวยมาก ๆ เลยนะ เป็นสีดำ gloss black นะครับ ตัดสลับกับโครเมียม กระจังหน้าตัวนี้ตกแต่งมาเป็นลายรังผึ้งนะครับ อย่างที่บอกปี 23 เป็น minor change แล้ว แล้วก็ยังมีตัวหนังสือ Mitsubishi เป็นโครเมียมนะ ติดให้ตรงนี้ ตกแต่งได้ดีนะ ในสองด้านหน้า ไฟเป็นไฟฮาโลเจนนะครับ มาพร้อมกับไฟตัดหมอก และที่สำคัญด้านหน้ามีเซ็นเซอร์มาให้ด้วย 4 จุดนะครับ นี่ระบบความปลอดภัยคันนี้เป็นระบบ ADAS ช่วยป้องกันการชนและ safe การขับขี่เพิ่มสมรรถนะได้ดีด้วยนะ ดูในส่วนของด้านข้าง ตัวนี้นะครับ Mitsubishi Triton ตัวนี้ตกแต่งตัวเนี้ยจะมีคิ้วซุ้มล้อมาให้ ยางเนี่ยยังยางเดิมโรงงานเลยนะครับ เป็นของ Bridgestone นะครับ ดอกยางเต็มๆ ใหม่ๆ ใหม่ทั้ง 4 เส้นนะ มาพร้อมขนาดยางอยู่ที่ 265 60 R18 กระจกมองข้างตกแต่งสีดำด้านตัดสลับกับโครเมียม และที่สำคัญมีไฟเลี้ยวมาให้ด้วยอ่ะมือจับประตูนะครับ เป็นแบบโครเมียมนะ ตัวนี้ก็เป็นสามารถล็อกรถตรงนี้ได้นะครับ เปิดรถตรงนี้ได้เป็นระบบ smart key นะครับ นี่มีกันรอยนิ้วมือมาให้ด้วยนะ เจ้าของเดิมติดมาให้เรียบร้อยนะครับ มีคิ้วกันสาดมาให้ ไม่เคยทำสีเหมือนออกห้างป้ายแดงเลย ให้ roll bar มาด้วยคันนี้ ผมว่าออปชั่นคันนี้ครบมาก มีกล้องถอยหลังมาให้ กล้องมองหลังมาให้ มีเซ็นเซอร์มาให้ ด้านหลัง 4 จุด นี่ฝาถังน้ำมันก็ยังติดครอบกันรอยตรงนี้มาให้ด้วยไทรทันเรียบร้อยนะ สวย เป็นอีกหนึ่งคันที่น่าสนใจนะสำหรับคนที่ชอบรถกระบะยกสูง ราคาไม่แรงมาก ออกห้างป้ายแดงแตะล้านครับ ต่อไปผมจะพามาชมในส่วนของออปชั่นด้านในว่า Mitsubishi Triton คันนี้ให้อะไรมาบ้าง เบาะให้มาเป็นเบาะหนัง นี่นั่งสบายนะทุกคน ที่สำคัญปรับไฟฟ้าด้วยดู นี่เดินหน้าถอยหลังนะครับ นี่ปรับเอนนะครับ ตรงนี้เบาะขึ้นสูงลงล่างสะดวกครับ เป็นเบาะปรับไฟฟ้านะ มีที่ดันหลังด้วยทุกคนเนี่ยตรงเนี้ยจะอยู่ตรงเนี้ยทำให้ไม่ปวดหลังเวลาขับขี่เดินทางไกลนะ ในส่วนของออปชันด้านในพวงมาลัยจะเป็น multifunction นะครับ แต่ยังไม่ได้ full function นะ ตัวนี้ยังไม่ใช่ตัวท็อปนะครับ แต่ว่าก็ตอบโจทย์นะ ออปชันครบ สามารถ control ในส่วนของพวงมาลัยได้นะครับ เพิ่มเสียงลดเสียงฟังเพลงนะครับ รับสายหน้าจอตรงนี้จะเป็นจอดิจิตอลแสดงผลตรงกลาง สามารถดูในส่วนของฟังก์ชันต่างๆได้นะครับ ในส่วนของเรือนไมล์เนี่ยเข็มวัดรอบเนี่ยจะเป็นแบบเป็นจออนาล็อกอยู่ ยังไม่ใช่จอดิจิตอลหน้าจอ control ในส่วนของคอนโซลด้านกลาง ตรงนี้นะครับได้มาเป็นจอขนาดใหญ่นะ สามารถ control ได้แบบคล่องตัวมากๆ และที่สำคัญดีไซน์ทันสมัยนะครับเป็นจอลอยนะ ผมชอบอย่างหนึ่งคันนี้มี Apple CarPlay แบบไร้สายนะ ไม่ต้องเสียบต่อสาย USB ตลอดเวลา สามารถเปิดบลูทูธเชื่อมได้เลย ในส่วนของหน้าจอนะผมยินดีนำเสนอเลย สามารถกดดูกล้องได้เลยนะทุกคนไม่จำเป็นต้องใส่เกียร์ R นะ นี่ เนี่ยครับทุกคนเป็นกล้องแบบ 360 องศานะครับ กล้องมองหลังค่อนข้างที่จะชัดมาก ๆ เลยนะ มาต่อกันในคอนโซลด้านกลางนะครับ แผงแอร์ตรงนี้ดีไซน์มาได้ดีนะ แยกอิสระซ้ายขวาด้วย แยกในฝั่งของผู้โดยสาร แล้วก็ฝั่งคนขับจะมีพอร์ตเสียบ USB 1 ช่อง Type C 1ช่อง แล้วก็นี่จุดกระจายไฟ 12 โวลต์ 1 ช่องนะครับ สะดวกนะมี wireless charge ด้วยนะคันนี้นี่เกียร์ให้มันเป็นเกียร์ automatic นะครับ ในส่วนของคอนโทรลอ่ะดีไซน์เป็นที่วางแก้วได้ 2 ใบ ตัวนี้ก็ control ในส่วนของกระจกมองข้าง แล้วก็กระจกบานประตู ก็ดีไซน์ไม่ได้ดูดีนะ ตัวนี้ไม่ใช่โครเมียมนะ จะเป็นพลาสติกที่เป็นสีคล้ายๆโครเมียม ตัดสลับกับ gloss black นะครับ เป็นดำเงา ตัวนี้ก็เป็นหนัง มีลำโพงมาให้ทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 6 จุดนะครับ อันนี้ที่สำคัญเลยคันนี้นะครับ อารยะเรานะครับ ให้กล้องติดหน้ารถยนต์มาด้วย บันทึกการขับขี่นะ ปลอดภัย ดีไซน์ถือว่าครบนะอันนี้มีเป็นไฟในส่วนของไฟนะมีที่เก็บแว่นตามาด้วยแต่ด้านคันนี้นะครับมีกระจก 2 หน้านะครับทั้งหมด 2 บานอยู่ในฝั่งของคนขับ แล้วก็ฝั่งผู้โดยสารฝั่งซ้ายมาดูในส่วนของผู้โดยสารด้านหลังกัน ความรู้สึกเวลานั่งด้านหลังกว้างขวางใหญ่ ตรงนี้มีแอร์ด้วยนะแอร์หลังอยู่จะอยู่ข้างบนนะทุกคนสะดวกนะฮะตรงนี้มีพอร์ตเสียบ Type C 1 ช่อง USB 1 ช่อง แล้วก็กระจายไฟ 12 โวลต์ 1 ช่อง ออปชั่นครบครับคันนี้ครบมากๆ ต่อมามาดูในส่วนของเครื่องยนต์กันบ้าง เครื่องยนต์คันนี้นะครับให้มาเป็นขนาด 2.4 ลิตร เป็นแบบ VG Turbo รุ่น Hyper Power นะกำลัง 184 แรงม้า ถือว่าเอาอยู่นะ ค่อนข้างที่จะแรงเลยนะ เกือบ 200 ม้า ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับสำหรับคนที่ไม่ได้แบบมีกำลังไปเล่นพวก Ford นะ Mitsubishi Triton 2.4 คันนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกจริงๆ ต่อมานะครับมาฟังในส่วนของราคากันบ้าง ที่อารยะยนตรกิจของเราตั้งขายอยู่ที่ 719,000 บาท ผ่อนเพียง 12,000 บาทครับ คุ้มค่านะ รู้ไหมคุ้มค่ายังไง คุ้มค่าที่ไมล์60,000 กิโลครับ เหมือนเอาห้างป้ายแดงทุกคน ดีกว่าไปซื้อรถใหม่ครับ ซื้อรถใหม่นะ ต้องใช้เงินดาวน์เป็นแสน ที่สำคัญราคาเต็มแตะล้านนะครับคันนี้ รถมือ 2 สภาพดีๆ สภาพใหม่ๆ ไมล์น้อยๆรถบ้านแท้ไม่มีย้อมแมว ไม่มีตัดต่อโครงสร้าง ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วม ต้องที่อารยะยนตรกิจเท่านั้น เป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับคนที่กำลังมองหารถยนต์ใช้งาน ยิ่งเศรษฐกิจแบบนี้ ผมว่ามือ 2 ดีกว่า ถ้าใครสนใจนะเดี๋ยวผมจะทิ้งช่องทางติดต่อไว้ให้ด้านล่างนี้นะครับ สามารถติดต่อมาได้ตลอด 24 ชั่วโมง มีฝ่ายขายและแอดมินคอยให้บริการตลอดเวลา ทักเข้ามาครับ ส่วนลดของแถมโปรโมชั่นเพียบครับ